สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Honda Civic Dimension นะคะทุกท่าน รถยนต์ปี ศูนย์สอง นะคะ คันนี้เครื่อง D สิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ช่วงล่างดี แอร์เย็นจัดทรงมาสวยๆนะคะ รูปโฉมสวยงามนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะทุกท่าน ใช้น้ำมันล้วนนะคะ คันนี้มีเล่มเอกสารชุดโอนครบ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาท เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เบรกมือใช้ได้ครบสมบูรณ์ดีนะคะ กว้างๆค่ะ นั่งสบายค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์ Dimension คันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลและนัดดูรถได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สายตรงไปหาผู้ขายโดยตรงเลยค่ะทุกท่าน แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ หากท่านสนใจแนะนำให้โทรคุยและนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ